สวัสดีครับ วันนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ทางเรามาที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะครับ ครับ เรามาจริงๆแล้วตัวเนื้องานสำหรับประกันที่นี่หมดไปแล้วนะครับ แต่ว่าเราคิดว่าเราจะมาช่วยลูกค้านะครับ ปัญหาหลักๆที่นี่ก็คือพื้นแอสฟัลต์นะครับ เดิมหมดอายุไปแล้ว มันเริ่มจะงองแงงงองแงครับ เริ่มจะปูด เริ่มจะแตกเยอะขึ้น แล้วแถมด้วยต้นไม้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยมันตกลงมาทำให้พื้นสนามมีปัญหานะครับ ผมเหยียบไปมันก็จะดำเหมือน แล้วก็ตัวขี้นกอีกครับวันนี้เราจะมาช่วยลูกค้าซ่อมนะครับ พื้นที่คราวก่อนเราทางเราซ่อมนะครับ ซ่อมตัวพื้นแอดฟ้านะครับผม
อันนี้ก็ซับไป
มันเริ่มมีรอยแตกขึ้นมา นี่ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วครับที่ที่เรามาทำให้ ซึ่งหมดประกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าพอดีทางลูกค้าก็บอกว่าให้มาช่วยดูดูให้หน่อยหนึ่งทางแล้วก็ทำการอ่าโป๊นะครับ รอยแตกนะครับ ด้วยตัววัสดุชนิดพิเศษนะครับ ที่ทางบริษัทเราคิดค้นขึ้นมา นี่สนามก็ยังสวยอยู่นะครับผม ถ้าไม่เจอต้นไม้ลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ เม็ดต้นไม้หรือว่าขี้นกเนี่ย น่าจะโอเค ไม่น่าจะมีปัญหาพวกนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ งานงบมากงบน้อยอย่างเงี้ยครับ หรือจะขอคำปรึกษาทางเรานะครับ ยินดีมากๆครับผม ความรู้เรามาแบ่งปันกันได้ครับผม สนใจติดต่อได้นะครับ ที่บริษัท mcc Engineering สองพันสิบเอ็ด จำกัด ผมช่างนบนะครับผม ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ นะครับ ขอบพระคุณครับ